เดินไปหารีวายสักครู่เดียวเฮ้ยเมื่อกี้พี่ปูเห็นอันนี้มีอยู่ลูกหนึ่งอ่ะพี่ปู น่ะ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  ไอ้ที่เก้าพันเมื่อกี้
นับเองงงเลย
ไอ้ไอ้ไอ้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยมันมันสี่สิบห้ากิโลเหมือนกันอ่ะ อันเนี้ย ใน list มันมีสามกระสอบดูดิ ใน list มันมีสามกระสอบ มันเก้าพันเท่ากัน ใช่ไหม
สามลูก
เออ อ่ะมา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 พี่จัดให้ลูกค้าอันนี้เก้าพันเท่ากันให้ลูกค้าเหลือเท่าไหร่เจ็ดพัน อ่าของพี่ฤทธิ์สามรายการแล้วค่ะแยกไว้แล้ว Men ลีวายต่อไปป้าย ป้ายหัวสิงโตนะคะอ่ะป้ายหัวสิงโตมีสามกระสอบ Men ลีวายป้ายหัวสิงโตมีสามกระสอบจะเป็นตู้เดียวกันกับป้ายเมื่อกี้นะคะตู้เดียวกัน มีสามกระสอบ ก็เอาราคาเท่ากันไปจะได้ไม่ต้องคิดเยอะ อ่าป้ายหัวสิงโตนะคะมีสามกระสอบค่ะ รีวายรีวายจะหมดแค่นี้นะคะไม่มีแล้วที่จัดโปรไม่มีละจะมีแค่นี้ รีวายผู้ชายจะมีแค่นี้นะคะที่จัดโปรมีแค่นี้นะ มีแค่ป้ายหัวสิงโตอีกสามกระสอบแค่นี้นะคะไม่มีแล้ว นะพี่โอมนับเองงงเองนะ
สิบสองสิบสี่ สิบห้า หกสิบเจ็ด สิบแปดหกสิบเก้า หกสิบเก้า
ฮะ
หกสิบเก้า
อ่าเมื่อเมื่อกี้น้องนับผิดนะคะเมื่อกี้น้องนับผิดนะหกสิบเก้าตัวนะคะไม่ใช่แปดสิบนะขอไปอีกรอบหนึ่ง
พอดีรีบ
รีบรีบพี่โอมรีบไปไหนหกสิบเก้าตัวนะคะอันนี้หกสิบเก้าตัวนะคะเมื่อกี้หกสิบเก้าตัวนะไม่ใช่แปดสิบนะคะน้องนับผิดนะหกสิบเก้าชัวร์ละนับใหม่สองรอบ อ่ะมา อันนี้หกเก้าพี่ ค่ะมันเป็นกิโลค่ะเพราะว่าถ้าไหนที่มันไม่เขียนจำนวนตัวมานะส่วนใหญ่จะเป็นกิโล
ใช่มันคุ้มมันเป็นรีวายอ่ะ
บิ๊กอีสามแล้วห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะขากระบอกเล็กอะเยอะมาก ใช่ค่ะคืนทุนแล้วค่ะ อืม
ไม่ได้ตัดได้ปะ
ตัดเลยตัดเลยมีสามลูกอ่ะตัดเลยไป Lady Skinny ยกเลิกไม่ได้แล้วพี่ฤทธิ์เพราะว่ารายการเนี่ยคือเราแจ้งลูกค้าคนอื่นแล้วอย่างเหมือนเมื่อกี้เนี่ยพี่ไพโรจน์ก็จะเอา Lady Skinny แต่ได้พี่ฤทธิ์ก่อนนะคะไม่งั้นมันจะเสียโอกาสลูกค้าคนอื่นนะคะ อ่ะ อันนี้มีสามกระสอบค่ะรีวายจะมีจัดแค่นี้นะคะไม่มีจัดแล้วมีจัดแค่นี้ มีสามกระสอบ มีสามกระสอบนะคะรีวายนะ เหลือเจ็ดพัน สามร้อยห้าสิบบาทนี่ไม่คิดอะไรเลยเนี่ย
ห้าศูนย์สอง
เหลือเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบบาทมีสามกระสอบนะคะนี่เป็นกระสอบแรก ขอบคุณมากค่ะพี่ลินค่ะ
ลายสวยๆสีเข้มๆเลยค่ะ
อ่ะใครรับมา แจ้งมาเลยมีแค่สามกระสอบนะคะโปรรีดฟรีนะคะโปรรีดฟรี ประมาณเมื่อกี้พี่อมนับได้อะไรนะหกสิบเก้าอ่ะก็ตีเฉลี่ยประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบตัว
ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ห้าศูนย์หนึ่งขอดูหน่อย <coughs> ประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบตัวประมาณนี้นะคะตัวนี้งานเม็กซิโกค่ะ งานเม็กซิโกห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าหนึ่งสามป้ายอาค่ะ
กระบอกเล็กค่ะห้าหนึ่งสามกระบอกเล็ก ตัวนี้ก็กระบอกเล็กนะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งป้ายหนังด้วยนะตัวเนี้ย ห้าหนึ่งหนึ่งป้ายหนังด้วย เป็นรุ่นรุ่นพิเศษ
ห้าศูนย์ห้าค่ะ
มีสามสอบเท่านั้นนะคะมีสามสอบเท่านั้นมีสามสอบเท่านั้นไซส์สวยป้ายหนังนะคะจะเป็นรุ่นพิเศษ กระบอกเล็กห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
คัดห้าหนึ่งหนึ่งขายก็คุ้มแล้วค่ะพี่
ห้าศูนย์ห้าค่ะ ไซส์สามสามนะไซส์สวยมาก
เนี่ยขากระบอกเล็กค่ะขากระบอกเล็กนะคะใครรับสอบนี้แจ้งเลยใครรับสอบนี้แจ้งเลย
ห้าหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยสีเข้มมากเลยอ่ะ รีวายจะมีจัดแค่นี้แล้วนะคะไม่มีแล้ว
ห้าศูนย์สองป้ายอาค่ะไซส์สามสิบสี่
ไม่มีแล้วนะคะรีวายจะไม่มีจัดแล้วห้าหนึ่งสี่ค่ะเอลสามสิบสี่ได้ขากระบอกเล็กทั้งนั้นเลยอ่ะ ห้าหนึ่งสี่ห้าศูนย์สองห้าศูนย์ห้าศูนย์สามห้าหนึ่งสามเนี่ยขากระบอกเล็กหมดเลย
ใช่ ห้าศูนย์สอง ไซส์สามสองด้วย
ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งจะเป็นรุ่นขากระบอกเล็กหมดเลยพี่เนี่ยตัวนี้ก็ห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่นขากระบอกเล็กทั้งหมด เนี่ย <coughs> ใครรับสอบนี้นะคะใครรับสอบนี้ ใครรับสอบนี้แจ้งได้เลย
ตัวนี้ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ ไซส์สวยนะไซส์สามสิบสี่ สีเข้มๆเลยค่ะ
อุ้ยตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งทรงสลิมสวยมากเลยโอ้สวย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  deadstock รุ่นอะไรอ่ะ ห้าศูนย์หนึ่งเหรอ โอ้ยเอลสอง
ตัวนี้ก็ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยค่ะ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
อันตัวนี้ป้ายแคร์นะ ห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้ป้ายแคร์ นี่ห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้ สีเข้มมาก
ตัวนี้ก็
ห้าสี่หนึ่ง
โอ้ย
สีโคตรเข้มค่ะ
โอ้
นี่
อะใครเอาสอบนี้แจ้งเลยตัวนี้ก็ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งเม็กซิโกค่ะ ขาวมากเลยนะ
เข้มแล้ว
ขาวมากเลย
คือไหลก็มีกอดก็กอดถือก็ถือ
ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
ห้าศูนย์ห้าค่ะ
ไซส์ใหญ่สุดแค่สามแปดเองนะ
ห้าสี่หนึ่งค่ะ ขากระบอกเล็กไซส์สามสิบสองนะ
ดูดิ ไซส์สวยมากเลยตัวนี้ deadstock นะคะตัวนี้ deadstock ป้ายห้อย
ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
ตัวนี้ deadstock ป้ายห้อย
นี่ ขากระบอกเล็กเลย
นี่ก็สวยนะดูดิ
ใช่ไหม
อืม อืม
ไม่ได้เลือก
นี่ก็สวย อืม
สีเข้มเข้ม
นี่บิ๊กไอตัวนี้เป็นเป็นอ่าป้ายหนัง นี่พานาไซ
ป้ายหนึ่งสี่ไซส์สามสิบสี่ค่ะ
พานาไซเม็กซิโก of ยู เอส ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เพิ่งเพิ่งเคยเปิดอ่ะ
ป้ายอาด้วยนะ
เพิ่งเคยเปิดนี่ตัวนี้ก็ห้าหนึ่งหนึ่งเป็นเป็นล็อตพรีเมียม
เก้าเก้าค่ะ ไซส์สวยนะ ไซส์ยี่สิบเก้าป้ายอาด้วยนะ
อ่ะจัดแค่นี้นะคะรีวายหมดแล้วรีวายหมดแล้วไม่มีจัดแล้วนะ
พี่ไม่นี่เดี๋ยวกระดาษข้าว
รีวายหมดแล้วนะคะ ตัวนี้งาน deadstock นะ ใครมาดูย้อนหลังถ้ารายการไหนยังมีอยู่ก็เดี๋ยวค่อยแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะคะพี่นะ
ห้าห้าศูนย์ สีเข้มเข้มเลย
ไซส์สวยๆอ่ะ
ให้สวยให้สวย มี มีสามลูก
อ๋อโอเค
ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
มีสามลูก
ไซส์สวยๆ
ผ้าเนื้อทราย
พาเนไซ
ปลายส้มห้าศูนย์ห้า ยู เอส
ยู เอส แคร์ ดูดิ ใช่ห้าหนึ่งหนึ่งออกเยอะ ป้ายส้มนะงานยุคเจ็ดศูนย์ค่ะ งานยุคเจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์สี่นะคะ
รีวายจะมีจัดแค่นี้นะคะรีวายจะมีจัดแค่นี้
ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
พี่พี่ปุณภารีดด้วยไหม รีดด้วยไหม
ไซส์สวยค่ะก็บอกเล็กเลยนะลูกค้า ห้าหนึ่งสี่ ไซส์สามสิบ ดู
พอแล้วเบรกพักเครื่องก่อน
สีเข้มมาก
นี่แหละมีแค่นี้แหละจบแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว
ร้อนยิบหายแล้ว
ห้าห้าศูนย์
เป็นลมหมดแล้ว
ร้อน
อากาศ
พี่ปุณภารีดไม้โปลิสซีพี่
ห้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะก็บอกเล็กนะคะ ไซส์สวยเลย
รีดโอเค รีดด้วย
เล็กด้วยนะคะ
พี่ปุณภาแคปเลย
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ไอ้เล็กๆหายาก
แคปเลย
ไอ้เล็กๆหายากห้าห้าศูนย์
ใช่
งานวินเทจ
เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
คุ้มมาก
เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบบาทรีดฟรี มีแค่นี้นะเหลือว่าอีกสองลูกนะใครอยากได้พี่ทักแชทมานะคะ
เฮ้ยสวยๆ
รับกระสอบใหม่ไม่เปิดพี่สมพรได้เลยอ่ะมีว่างแค่ลูกเดียวค่ะ
เล็กๆเลย
อ่า
มีว่างแค่ลูกเดียวค่ะ
หมดแล้วจะหมดแล้ว
ฮะ มีว่างอีกลูกหนึ่งพี่เอาใช่ไหมโอเคหมดค่ะเรียบร้อย
อ่าขนาดลูกค้ายืนดูหน้าร้านที่รีบรับเลยนะ งานสวยจริงพี่งานสวย
<laughs> จ้าอ่าเดี๋ยวให้ฟิล์มยกมาฟิล์ม
นี่ไซส์สวยด้วยไซส์สามสองดู
ยกมาเลย ฮะ ได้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 อ่ะพี่ดูเลย
นี่
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ป้ายหนึ่งออกเยอะป้ายหนัง
สาม
ใบหนัง
อืม
นะสอบหมดทุกอย่าง
ฮะ อ๋อ
อืม อันนี้ป้ายอะไรป้ายทานตะวันป้ายอะไร
สวยๆเลยค่ะไซส์สวยๆเลยสามสองสามสี่สามสาม
อันนี้มันเป็นเมนยีนค่ะเมนยีน
ลูกค้า
โอเค สำหรับโปรโมชั่นเคลียร์โกดังวันนี้นะคะก็ หมด
หมดไปด้วยดี
รายการเท่านี้นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะมีเคลียร์รายการไหนนะคะลูกค้าโปรดติดตามหน้าเพจแล้วก็ทางไลน์กลุ่มของทางร้านได้เลยนะคะติดตามทางไลน์กลุ่มของทางร้านได้เลยว่าเราจะมีเคลียร์อะไรบ้างเราจะเคลียร์กันจนถึงสิ้นเดือนนะคะก่อนที่เราจะย้ายไปโกดังที่ใหม่กันนะคะสำหรับโกดังที่ใหม่จะอยู่ในซอยบางปลา ยี่สิบทับหนึ่งนะคะพี่คะอยู่เลยวัดหลวงพ่อโตมาสามกิโลค่ะอยู่ก่อนถึงตลาดนัดเรือบินนะคะปากซอยจะชื่อว่าตลาดบางพลีเข้ามาในซอยหนึ่งกิโลนะคะไม่ต้องเลี้ยวตรงไหนเลยพี่ตรงอย่างเดียวเลยนะคะไม่ต้องเลี้ยวเลยตรงอย่างเดียวโกดังอยู่ทางซ้ายมือเห็นชัดเจนเลยค่ะพี่คะนะคะ
ดูป้ายเล็กที่ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นชัดเจนเลยกำแพงสีเทาเลยนะคะเห็นชัดๆเลย นะสำหรับลูกค้าที่จะมาช่วงเดือนพฤษภาลูกค้าโทรมาก่อนนะคะว่าของที่ลูกค้าต้องการอยู่ที่นี่หรืออยู่โกดังใหม่แล้วนะคะช่วงนี้ก่อนจะถึงสิ้นเดือนเราจะเคลียร์สต็อกกันทุกวันเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกออเดอร์ด้วยค่ะ
ช่วงนี้งานเยอะผอมกันทุกคนเลยนะ
ค่ะ
ช่วงนี้งานเยอะผอมกันทุกคนเลย
<laughs> ลูกน้องเตรียม
ผอมทุกคนเลย
ลูกน้องเตรียมเคลียร์ของ